ความจริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับลมปากนะขึ้นอยู่กับความจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นตรงนั้นละพังไปเลย ท่านสอนอย่างนั้นธรรมพระเจ้าจึงว่าเป็นธรรมที่ยอด เราพิสูจน์กันด้วยภาคปฏิบัติ เราธรรมดาฟังนี่มันอะไร เพราะจิตใจมันมืดมันบอดมันมัวมันไม่ค่อยทราบทำเรื่องความจริงของธรรมที่กระจ่างแจ้งจากพระพุทธเจ้าแสดงสอนโลกนะ แต่เวลามัน <coughs> ปฏิบัติแล้วรับกันรับกันได้มากน้อยยอมกันเป็นลำดับลำดา เรียกว่ารู้เต็มหัวใจแล้วยอมเต็มหัวใจนั่น ถึงจะไม่เต็มภูมิเหมือนศาสดานั่นเป็นภูมิของศาสดา นี้เป็นภูมิของสาวกรู้ได้ขนาดไหนเต็มภูมิตัวเองยอมรับกราบพระพุทธเจ้านั่นเป็นอย่างนั้นนะ <coughs> อย่างที่ว่าเทพบุตรเทวดาใครเชื่อมาอะไรพระพุทธเจ้าตรัสรู้ผึ่งขึ้นมานี่ นั่นแหละธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแสดงไว้ที่ชั้นเทวดา ส่งเสียงถึงกันและกันกันตลอดครู่เดียว ฟังเนี่ย เร็วไหม ชั้นนี้ส่งเสียงชั้นนั้นส่งเสียงนั้นเรื่อยเลยมนุษย์เวสุงมนุษย์เวสุง เรื่อย พอได้ยินได้ฟังแล้วส่งเสียงกันตลอดเลย กระเทือนหมดทั่วแดนโลกธาตุ อายันจะไดอายันจะลาสาสาสีโลกธาตุ หมื่นโลกธาตุแต่ สร้างกัมปีสัมมกัมปีสัมปเวทิอปมโนจะโอลาโลปาโซโลเกปาตุ มีความสะเทือนสะท้านหวั่นไหวเนื้อความปีติยินดี อัศจรรย์ทั่วกันหมด หมื่นโลกธาตุฟังสิ ฟังที่ทั้งหมื่นโลกธาตุ เป็นยังไงอำนาจของธรรมพระพุทธเจ้า สะเทือนไปถึงขนาดนั้น นี่เทวดาอินทร์พรหมอนุโมทนาสาธุการทั่วแดนโลกธาตุ นั่นแหละธรรมของพระเจ้าเลิศไหมเทวดาตนไหนที่ไม่กราบธรรมพระพุทธเจ้ายอมทะนงตัวไม่มี กราบราบหมดเลย นี่ธรรมพระพุทธเจ้า ที่ <coughs> นี่บรรดาสาวกทั้งหลายที่ท่านตรัสรู้ธรรมก็มีรองลำดับลำดาตามนิสัยวาสนาของตนแต่ท่านไม่นำมาพูด <coughs> เพราะไม่เกิดประโยชน์จะเกิดประโยชน์เฉพาะพวกนั้นที่มาเกี่ยวข้องกับท่านเวลานั้นเท่านั้น ส่วนคนอื่นหรือเช่นอย่างมนุษย์นี้ไม่เกี่ยวข้อง ท่านเวลาท่านเทศนาว่าการเกี่ยวกับมนุษย์ท่านจึงไม่เอามาพูดเลยเหมือนหนึ่งว่าไม่มีแต่เวลาท่านเกี่ยวข้องกับเทวบุตรเทวดาผมมนุษย์ก็เหมือนตายหมดโลกเข้าใจไหมมีแต่ท่านอย่างนั้นล่ะเป็นผู้สดับตับฟังอรรถธรรม เสียงสะท้านหวั่นไหวอนุโมทนาสาธุการ ด้วยเสียงทิพหูทิพรับกัน ต่างกันนะ นั่นเวลาเทศสอนพวกเทพ สาวกแต่ละองค์ละองค์นิสัยวาสนาต่างกัน ผู้ที่ มีฤทธาสดานุภาพ ในเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็แสดงเต็มเหนียวเต็มเหนียวเต็มเหนียวนั่น พระพุทธเจ้ายกไว้เสีย ฟังแต่ว่าอายัญจาราสาสาสีโลกธาตุ หมื่นโลกธาตุ สะเทือนสะท้านกันนะไปหมดเลย นี่สาวกทั้งหลายรองลำดับลงมานั้น ก็มีเป็นลำดับลงมาแต่ท่านไม่พูดความพอดิบพอดีใครจะเกินพระอรหันต์ล่ะ เรื่องความพอดิบพอดีทุกอย่างทั้งใกล้ทั้งไกลใครจะรู้จักประมาณยิ่งกว่าอรหันต์สมควรที่จะ ออกแสดงเมื่อไรท่านก็ออกเองไม่สมควรมีเหมือนไม่มีนั่นเพราะไม่เกิดประโยชน์เอามาแสดงทำไมนะ อย่างนั้นแหละแต่เวลามันรู้เขาเนี่ยมันกระเทือนถึงกันหมด บรรดาภาษาวงหลายจะไม่สงสัยกันในนิสัยวาสนาบารมีของตัวเอง ที่จะรู้หนักเบามากน้อยเพียงไรเว้นความบริสุทธิ์นั้นเสียความบริสุทธิ์นี้เสมอกันแล้ว ไม่มีปัญหาแต่นิสัยวาสนาที่จะมีความลึกตื้นหนาบางต่างกันเกี่ยวกับเรื่องโลกนั่นน่ะต่างกัน แต่ท่านรู้งั้นจะให้ว่า ใครจะค้านไม่ค้านท่านไม่เคยสนใจ กับพวกหูหนวกตาบอดนะ เพราะท่านรู้ด้วยความตาดีหูแจ้งตาสว่าง ท่านไม่ได้มีคัดค้านกันบรรดาพระอรหันต์ รู้มากรู้น้อยท่าน พอดีพอดีกับภูมิของตัวเองนะท่านไม่นำมาคัดค้านนี่ไม่มาเป็นคู่ไม่มาเป็นคู่แข่งกันนะ รู้ตามภูมิของตัวเอง นี่เราที่สรุปลงมานี่คือจากการภาวนานะ การภาวนาจึงพิสดารมากทีเดียว สิ่งที่ไม่รู้ไม่เห็น ไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยคาดเคยคิดเป็นขึ้นมาได้ไม่สงสัย พอกิเลสอันเดียวนั้นนะปิดไว้พอเปิดนี่จ้ามันก็เห็น เปิดมากเปิดน้อยเห็น เปิดจ้าหมดเห็นกระจ่างเต็ม หัวใจเลยนั่นเป็นอย่างนั้นนะ